อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ครับ ผมเนี่ยก็จะมาเล่น combo ที่แบบว่า ไม่รู้จะมี damage หรือเปล่าเนาะเป็นเผ่า tank แล้วก็ support โอ้โห แบบว่าใน 3 เลนนะ ไม่มีคนแย่งเล่น 2 ตำแหน่งเนี้ย tank กับ support ไม่มีใครเล่นนะครับ ROV เนี่ย แต่วันนี้ใน Carano Chess ก็ไม่มีใครแย่งเล่นอีกเหมือนกันครับผม ผมก็จะมาเล่นแบบสบายๆชิวๆเลยครับ ก็เป็นการไต่ rank นะครับผม มาดูกันว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่านะ <coughs> โอ้ยขอประทานอภัยฮะ ไม่สบายฮะ ก็มา โอ้ item ชิ้นแรกครับผม เกาะเกิดครับผม Amazing มาก ก็คือในเผ่าของ
What is my target?
tank support เนี่ย มันจะมีเผ่าหนึ่งที่อยู่ใน2 combo นี้ครับ
What is my target?
combo ที่อยู่ในอันนี้ก็คือ มันจะเป็น 3 นอร์แมนด้วยครับผม ก็จะได้เป็นอลิสแอนเนตแล้ว
Master of the secret martial art.
ก็ตัวของเทนครับผม ซึ่งเราก็ใช้ประโยชน์นี้ครับ ในการเอาตัวเนี้ยมาไต่ต้นเกมก่อนนี่ครับ เหมือนเดิมครับผมหลายๆคลิปผมก็เอาฟอเรนติโนโนหนึ่งในการแบกครับ ไม่รู้ว่าไหวไหมเนี่ยเฮ้ยแต่ฟอเรนผมมีก่อเกิดครับผมโดนแรดยกแล้ว แทงไปดีครับ แทงไปดีครับเกือบไม่ตายนะฮะ นี่ผมเน็ตผม ping แรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ดีนะเล่นคาราโน่ ถ้าเล่นโหมดธรรมดานี่ เล่น3เลนนี่ผมโดนแบนแน่นอน เดี๋ยวเราก็ทำฟอร์เรนให้ได้2 ดาวนะครับ เราก็จะใช้งานได้แบบยาวๆแล้ว ได้เพียงกลางๆเกมเลยนะครับผม จนกว่าเราจะมี6แท้งนะ 6แท้งเนี่ยคือทีมเราสามารถสะท้อน damage ของเขากลับไปได้นะครับผม แล้วก็มีนอร์แมนด้วย จะทำให้เทนของเราเนี่ย แสดงประสิทธิภาพสูงสุดครับผม เห็นไหมครับ แค่นอร์แมนก็สะท้อนแล้ว แล้วถ้ารวมเผ่าแทงด้วยโคตรอึดครับผมบอกเลย แล้วก็มีตายเกิดด้วย <coughs> ประทานไปครับ
I'll let my fists do the talking.
โอ้ย นี่ครับผม ดาซี่ เอาดาซี่แค่2ดาวก็พอฮะ
This is the source of all powers.
มา โอ้ยสบายสบาย มาเลยครับมาเลยครับเห็นไหมยิงเขายิงแล้วเขาเจ็บเองนะครับผม มีที่ไหนยิงเองเจ็บเองนักเลงพอ แจ่มครับตอนนี้เราชนะ ต่อเนื่องอยู่นะครับผมเราก็จะไปตีคีปเราก็จะรวยครับรวยรวยรวยแล้วก็รวย โอเมก้ากับ กิลเดอร์ครับผม โอ้ฟลอเรนติโนมาครับผม ผมว่า ล็อกไปหรือขายไอโอเมก้าดีเนี่ย
The fragrance of romance.
ขายโอเมก้าทิ้งไปก่อนนะผมว่า ยังไม่น่าได้ใช้อ่ะเพราะว่า6แท้งเนี่ยผมจะ ใช้ ตัวของ เผ่าไอ้นี่ด้วยไอ้เผ่าเนี่ยอะไรนะ เผ่าอะไรมาจิเตอร์ครับช่วยในการทำให้เป็น6แท้งนะผมจะไม่ได้ใช้ตัวของอุ้ยเดี๋ยวมาดู item มันก่อน item ชิ้นนี้ครับผม item ที่จะทำให้เราแบบชนะแบบชิวๆนะครับ เดี๋ยวก็รีบอัพกระดานขึ้นเลยนะครับผมเพื่อไปหาเทน สุดโหดของเรา เราเตรียมบัตรเพิ่มดาวไว้รอแล้วครับ นานเหลือเกินตอนเนี้ย เราโยกมาฝั่งนี้ครับเพราะว่าเขาน่าจะวางแครี่ไว้ตัวทางซ้ายนะ อ้าวไม่ใช่ซ้ายไม่เป็นไรครับโยกมาอยู่ดีครับผม มาแพ้ตายไปแล้วครับย้อนเขาตายไปแล้ว วางอย่างนี้โดนนะครับผมโดนย้ายนะครับ บอกเลยไอเทมนี้อย่างเกรียนครับผม มาต้นเกมก็คือสบายๆครับฟอร์เดนผมแทงยับยับ นี่ครับโอ้โหสร้อยครับผมเล่นแทงยังไม่ได้ของแทงเลยนะครับผม ถ้าได้ของแทงนี่คืออึดมากครับทีมแทงนะบอกเลยครับทีมต้องการแทงนะในวันนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องการฟอร์เรน2ดาวก่อนนะฮะ เป็นการแบก
I can bench press 40 gold bars.
ยาวๆกระดานเลยแล้วกันนะ นี่แทงลงละ
Look upon my might and despair.
มาครับตอนนี้เรา ใส่2แท้งไปก่อนเลยนะครับ นี่ครับย้าย ไฮเตะมาตายอย่างไวครับอันที่เขาใส่ของให้บาดัมนะครับผมไม่รู้จะหุบยังไม่มีพักเลยเนี่ย โอ้โหกระตุกเหลือเกินเน็ตผม นี่จะหุบอะไรขนาดนั้นเนี่ยฟอเรนแทงหน่อยลูก ตายก่อนแทงโอ้โหนี่จะหุบเกินไปแล้ว แทงไปสวยครับผมเกือบแพ้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย หุบไม่มีพักเลย มาแล้วครับตัวแบกต้นเกมของผมครับผมฟลอเรนติโนโน1นะฮะ
Who wants to play a game?
เนี่ย โอเมก้ามันก็ยังมาอยู่ดีไหมฮะ เดี๋ยวเราซื้อไว้ก่อนเผื่อตัวอะไรไม่ออกนะครับ มีฟอเรนผม2ดาวผมก็อุ่นใจแล้วไปถึงท้ายเกมแน่นอนบอกเลยครับผม มาครับผม ผมเริ่มออกลายเป็นแท้งแล้วนะ ตานี้ไม่มีคนเล่นนอร์แมนนะครับผม มาครับยอนจ๋ามาหาพี่เลย ยังแทงไม่แรงเนอะเรายัง ปลาหมึก2ดาวสงสัยใช้บัตรอัพดาวนะครับผม ดีมากครับวิ่งไปแทงไฮยาเตะเขาก่อนเนาะ ปลาหมึกทิ้งไว้นั่นแหละ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก โดนใบครับปลาหมึกตัวลุมใบครับผม แทงครับ แทงครับแทงเร็วจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวแพ้ โอเคเกือบไปแล้ว เซฟิล่ากับแอนเนตมาแล้วครับ แอนเนตไปตัวหนึ่ง
No matter how strong the wind, I will not be blown away. Phew.
ตอนนี้ turn ที่9นะฮะ turn อาถรรพ์ของผมเองครับ turn ที่9จะแพ้หรือไม่ มาอีกแล้วครับยอนมาครับผมแทงวีล่าให้ตายครับวีล่าเขาใส่ของนะมีตัดเลือดด้วย สวยครับผมตายเรียบร้อย ชิวเกิน สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ดูแบบ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆก็ได้นะเพราะว่า ในการไต่แรงเนี่ยเราใช้ อย่าบอกใครนะผมใช้ฟลอเรนติโนแทบทุกตาเลยแบบ
Need a friend?
มันโหดมากเลยครับคุณผู้ชม
Who wants to play a game?
บอกเลยจะเล่น combo ไหนก็ได้ โอเมก้าผม นะซื้อไว้ก่อนนะครับ เผื่อเชดไม่ออกเนาะ มันออกยากด้วยครับปลาหมึกเนี่ย item ไออะไรนะแบงค์แบ็คเบเกอร์เหรอแบงค์เบเกอร์อะไรวะเนี่ย ที่มันเป็น broken เนี่ยผมก็ไม่ได้ดูชื่อนะช่างมันเถอะ ผมจะไว้ใส่ของตัวของเทนนะผมจะให้เทนย้ายไปด้านหลังครับแล้วก็ไปไล่สับ ตัว damage ของ ฝั่งตรงข้ามครับ item ชิ้นนี้ มันแบบ ไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับทีมเราเท่าไหร่เนาะเราเป็นแท้งไง นี่ครับเรา
Help me with this wind!
ขึ้นมาเป็น2 support ก่อนนะครับ จริงๆเราก็ใส่4 support ได้แล้วเนาะ นี่ครับบีทเต็มบ้านเลยครับแล้วก็มี assassin ด้วย เจอบ้านนี้ ย้ายกันมาย้ายโอเมนมาครับผม โอ้ยแทงอย่างแรงครับผม อย่าให้เขาได้ skill นี่ไงครับผมไม่ได้ skill ด้วย บอกเลยมีหนาวแน่นอนครับผม นี่ครับผม ชิวๆครับบอกเลยมีฟอเรนโนหนึ่งของเราอยู่ครับแล้วก็มี item ด้วยสุดยอด วันนี้ต้องเอา พลังงานก่อนเนาะตอนนี้พลังงานก็น้อยนิดเหลือเกินนะครับ เอาไว้ให้อลิสใส่ดีกว่านะครับอลิสเราจะได้ ใบได้บ่อยๆนะครับผมเป็นประโยชน์แก่ทีมแท้งเรามากนะครับ อุ้ยปลาหมึกผมมาแล้วครับ นึกว่าจะไม่ออกซะแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอา แรดกับนี่ออกโอ้ยเขาย้ายมาเหมือนกันครับผม มาดีครับผมบ้านนี้ก็มีฟลอเรนติโน่เหมือนกันนะเอามาแบกใช่ไหมครับ ทุกคนก็ดูไว้แล้วกันว่ามันโหดขนาดไหนนะครับผม ควรจะโดน nerf นะครับผมฟลอเรนเนี่ยตัว2 บาทแต่แรงเกิน ผมจะเปลี่ยนราคาได้แล้วนะ <coughs> ขายได้ต้นเกมนี่หืม ครองตำแหน่งแน่นอน ปาจิจู ดิเลกมาแล้วครับผมอย่างไวอะครับ ไซฟิล่าก็มาอีกตัวหนึ่ง
This is the source of all powers.
Water is the origin of all.
Do you need a friend?
โอเคครับตอนนี้เราเล่นเป็น4 support ก่อนนะครับผม มาครับผม ยิงมาเลยฮายาเตะสะท้อนกลับไปเองนะครับนี่ฮะดิเลกก็ยิงนะ แต่ถ้าเราใช้แท้งล้วนแล้วก็ใส่ตัวของเปน่า มันก็จะได้เป็น2บีทด้วยนะครับแต่ว่า ผมว่าใส่เป็นเผ่ามาจิสเตอร์ด้วยดีกว่านะครับเพราะว่ามัน แพ้เฉย เลยครับคุณผู้ชม มาพูดต่อใส่เป็นเผ่ามาจิสเตอร์ด้วยดีกว่านะครับเพราะว่าเรามีตัวทำ damage ช่วยนะครับอย่าง เทนผมมาแล้วโอ้ยพูดต่อ มีเผ่าของไอตัวอะไรนะมีตัวของดิเลกช่วยทำ damage ด้วยนะครับผมเป็นการยิงได้นะฮะ ถ้าเรามีของเพียงพอนะครับเราก็ใส่ให้นะจะเป็นตัวเสริม damage ให้อีกตัวนะครับยิงเลเซอร์ตรงๆอย่างอุลตร้าแมนเลยครับผม เอามัวแต่พูดลืมอัพดาวเลยฮะคุณผู้ชม บ้านนี้ก็ใช้ฟอร์เรนด้วยแล้วฟอร์เรนผมโดน ตีอยู่ตรงนั้น ไม่นะจอร์ด เอ้ยกระตุกด้วยนี่ฮะเห็นไหมครับดิเลกยิงได้ครับผมฟอร์เรนเขาไม่ได้ใส่ของนะครับฟอร์เรนตายฟอร์เรนเราตายละ หมดตัวทำ damage ครับผมที่เหลือนี่ ง่อยนะของดิเลกไม่ได้ใส่ฮะ ยิงไป <laughs> แพ้เฉย ผมลืมอัพดาวให้ไอ้นี่นะ ตัวของ ลืมอัพดาวให้เทน ตอนนี้แท้งเราก็ครบแล้วนะเราไม่ต้องใช้ตัวของไอ้นี่ละอะไรนะ โอเมก้าแล้วนะครับ เราลงเป็นเผ่ามาจิสเตอร์เนี่ยมันก็จะได้ ตัวของเผ่า6แท้งเองนะครับเราลงแค่5ตัวนะครับแท้งนี่ก็มันก็ดีนะมัน buff ทั้งทีมนะครับผมให้ ทั้งทีมบนกระดานเราครับให้มีการสะท้อนแล้วก็มีเกราะด้วยครับให้เหมือนแท้งทุกตัวเลยครับ ใช้ได้เกราะเกิด2อัน โอ้มาโผล่มาด้วยนี่เราออกตัวเร็วมากเลยนะครับ หยิบไว้ก่อนหยิบมากักไว้ก่อนนะครับ มา ตอนนี้เป็นอลิสช่วยทำ damage ได้นะครับตอนนี้เราต้องการตัดเลือดนะครับผม item ชิ้นสำคัญดู damage ของเทนะ เอากระตุกกระตุกกระตุกไม่ได้ฟันฟาดไปดีครับ ฟาดอีกฟาดอีกฟาดอีกพวก ฟาดไปดีครับ โอ้ยตุกเหลือเกิน ฟาดแค่2 ทีเองเทนโหเจอม้า ฟาดอีกดิ ไม่ฟาดฟาดอีกสักที ไม่นะโอ้โหดูของอย่างฟูเลยบ้านนั้น โอ้ผมเอาเกราะดีกว่าครับผมอยากให้มันถึกๆอะแท้งอะ นะครับยัดซีเนียลก่อนเลย โอเคครับแอนเนส2ดาวละ เดี๋ยวเราก็รีบขึ้นกระดาน9กันนะครับ ลัมเบอร์ผมจะ ดาวเดียวยืนคู่อยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ยมันไม่มาอีกตัวเหรอครับ โอ้เกินไปปกตินี้ต้อง3ดาวไปแล้วนะตัวบาทเดียวเนี่ย นะครับ โอ้โดนเทลยิงครับผม ฟาดไปดีครับหน้าแหกเลยฮะ ฟาดไปอีกทีหนึ่งครับผมใส่เทล2ตัวเหรอ ลุมฟาดเทลกันดีกว่าครับ ฟาดไปดีครับผม แหม damage น้อยไปหน่อยเนาะ ถ้าใส่ได้4ช่องนี่แจ่มเลยนะ เราก็รีบอัพขึ้นกระดาน9นะ มาเมื่อไม่ได้ใช้แล้วไม่กักก็ด้วย จะได้รีบลง นี่ครับผมแท้ง นำทัพครับผมที่2ก็คือบีทครับผมไม่ต้องสงสัยครับผมเพราะว่าแท้งผมมันโหดอยู่แล้วครับดูของสักก่อนนะฮะ ถ้าเปลี่ยนสร้อยเป็นสมุดเขียวน่าจะได้ฟาดรัวๆกว่านี้นะครับผม แล้วก็ถ้ามีตัดเลือดให้อลิสด้วยจะดีมาก จะโดนยอนฝั่งโน้นตีไหมเนี่ย โดนแล้วโดนย้อนฝั่งนู้นตีแล้วผมเอ๋อเลยยืนเอ๋อเลยได้ฟาดไหมอ่ะ อย่า skill อย่าหดฟาดไปฟาดไปครับไม่แรงเลยครับ โอ้โดนใบด้วย ไม่แรงเลย โอ้เขามีแต่เลือดนี่เองนะแทงผมละลายหมดเลยครับผมเจอยอนยิง
I can bench press 40 gold bars.
โอ้แล้วลัมเบอร์ผมยัง1 ดาวอยู่เลย
Look upon my might and
มา ครบ6แท้ง อันนี้ ให้ใครดี นะครับให้น้องหมึก เลยแล้วกันนะครับ มาดูสิครับว่า6แท้งจะสู้ได้หรือเปล่าครับวาร์ปเทลมา แล้วก็ฟาดฟาดไปดีครับอุ้ยได้อยู่ ไปสักรอบ เพื่อความมันนี่ไงฟาดหน้าไปดีครับ6แท้งครับสะท้อนจนม้าเขาตายไปเลยครับไม่น่าเชื่อนะ ฟาดไปดีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีครับนี่ไงครับ41คะแนนนะ เฮ้ย เฮ้ย ถึงกับต้องร้องว่าเฮ้ย ทีมเราอึดจัดประหลัดบอกนะฮะ หายไปเยอะครับคะแนน
This world will be purged.
เรารีบ หาตัวทำให้มันแข็งขึ้นนะครับผม <coughs> เรามาลุ้นไอเทมรอบนี้กันดีกว่านะครับว่าเราจะได้ไอเทมตัดเลือดหรือเปล่านะครับผม จะมีบ้างไหมมีบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่มีตัดเลือดนี่ก็แย่นะครับเจอบ้านไหนมีแบบ มีม้าฟูๆนี่สู้ไม่ได้นะครับผม ได้อะไรเอ่ย โอ้สมุดเขียวเอาสมุดเขียวดีกว่า ผมเอาสมุดเขียวให้เทนดีกว่านะครับผม เทนผมจะได้ฟาดแบบรัวๆหน่อยนะครับ อันนี้ให้ปลาหมึก โอ้โหรัมเบอร์ผม2ดาวแล้วใจจะขาด มาครับฟาดฟาด ฟาดฟาดไปครับผม มานี่ก็ถือว่า มีของในระดับหนึ่งเนาะ แล้วเทนผมไปตีม้าเขาทำไมเนี่ย ไม่ได้ฟาดด้วยโดนม้าพยศกระทืบนะ ซีเนียผมวับรัวๆครับผมยังอึดดูดิครับผม แคลรี่เขาตายเองนะครับ แล้ว3ตัวนี้ไปยืนลุมตีม้าอยู่ ทำเพื่ออะไรครับผมเนี่ยไม่ตายด้วย เห็นไหมครับมันไม่มีตัดเลือดมาแล้วพูดบ่นถึงก็มาเลยครับผมตัดเลือดนะ ถ้าไม่มีตัดเลือดนี้ไม่ไหวนะครับสู้ไม่ได้นะครับผม เรามีตัดเลือดให้อลิสละ ตอนนี้แหละ เราจะไร้เทียมทานแล้วครับผมไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้วนะ
The door to another dimension opens.
แล้วปลาหมึกเราก็2ดาวเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่สุดยอดครับ เซฟิล่านี่ก็น่าทำ3ดาวเนาะน่าจะอึด
Magic pervades everything.
หมามาดิครับหมาของแบบนี้จะสู้เราได้ยังไร เฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะหมาเขาตายละ นี่ครับผมวงของเซฟิล่าดูดิครับ เทเรายังอยู่นะเทเรายังอยู่ ขอได้ฟาดหน่อย โดนตัน ฟาดหน่อยโดนตันอีกแล้ว แต่เขาจะตายเองแล้วนะครับ นี่ไงครับตายเองปะล่ะ แล้วแหลกขนาดนี้ โอ้เสมอแต่เขาแตกนะครับผมเรา เลือดเยอะกว่านะครับ นี่ครับทีมแท้งมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เราอึดนะครับผมตายยาก ใครคะแนนน้อยกว่าผมนะเตรียมตัวให้ดีแล้ว ตอนนี้เราเหลือทำดิเล็กเลเวล2นะครับเราก็หาของใส่ให้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับผม ยิงหน้าสั่นแน่นอน เลเซอร์สุด map ยังกระโงกุล ตอนนี้เราอยู่จ่าฝูงนะครับ จะว่าของผมดีไหมมันก็ไม่เท่าไหร่นะพอได้ warp แมลงวันเอ้ย warp นี่มาแต่ไม่เป็นไรเทนผมฟาดไปดีครับผม นี่ไง ถ้าเราไม่ได้ warp เทนก็ นี่ได้อยู่นะเทนอ่ะ ขนาดไม่ใส่ของเพิ่ม damage เนาะ แตกเลยครับผมตัวเหลือเพียบครับอย่างอึด
The universe unfolds around me.
นี่ผมยังไม่เจอ6 assassin เลยนะ แตกแล้วมั้งเนี่ย
Justice reigns supreme.
เดี๋ยวผมจะพยายามทำเทรน3ดาวให้ได้ครับ คือเผ่าแท้งเนี่ยผมไปเล่นมาหลายรอบแล้วครับก็ ที่1หลายตาอยู่นะครับแล้วก็ ติด1ใน4อ่ะบ่อยอยู่ครับผม นอกจากตัวไม่ครบจริงๆครับ ถึงจะไม่ติดนะฮะ แต่มาดูฟาดไปครับอุ้ยแรงจัดประหลัดบอกเจอบ้านนี้แล้วครับหมาอึด แต่รอบนี้ผมมีตัดเลือดแล้วนะ เราต้องรีบฆ่าฝั่งนี้ก่อนโอเคอลิสหันมาตีม้าเขาแล้ว ม้าเขาตายแล้วเรียบร้อยครับผม เราอึดนะเขาก็ตีสะท้อนตายเองนะครับมีตัดเลือดไง ผมชนะเขาแล้วเห็นไหมครับผมเมื่อกี้ที่ผมแพ้เขาเพราะว่าผมไม่มีตัดเลือดนะฮะ พอเรามีตัดเลือดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาตีเขาก็สะท้อนตัวเองตายอยู่ เหล็ก2ดาวละ ย้ายเลยย้ายเลย ตอนนี้ผมให้เดเลกเป็นตัว ทำ damage แทนน้องอลิสหน่อยนะฮะ แต่ให้ดิเลกใส่ของอันนี้พอให้อลิสใส่ตัดเลือดนะครับเพราะว่าอลิส skill ได้บ่อยกว่าตัวของดิเลกนะครับแล้วก็ มันอะไรนะ skill มันเป็นวงกว้างครับตัวดิเลกมันยิงเป็นเส้นตรงนะครับผมน่าจะทำให้ตัดเลือดเนี่ยได้ผลน้อยหน่อยนะ ผมว่าใส่มงกุฎให้น่าจะ work
How may I help you?
โหของแต่ละบ้าน ดีๆทั้งนั้นเลยครับผม
Justice reigns supreme.
เราได้อะไรเอ่ย ได้แหวนไหมล่ะ ได้แหวน แล้วผมจะลงตัวอะไรครับเนี่ย ไม่รู้จะลงตัวอะไรก็ ตัวอะไรก็ได้นะจริงๆอ่ะ เนี่ยลงซีเนียลไปก่อนแล้วกัน จริงๆมันน่าจะเป็นช้างเนาะช้างไว้ล้างสถานะแต่ว่าผมไม่ได้ปั้นมาผมไม่คิดว่าจะได้ ตัวของอันนี้ไง เรียกว่าอะไร ได้แหวนเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นช้างนี่แจ่มเลยครบคอมโบเลยฮะ มาดูกันดีกว่าครับ เนี่ยครับเราหันไปยิงยอนตรงๆกับ อีนิดได้เลยนะฮะ ดูนะฮะดูดีเลกผมยิงนะ ตุ๊บหายครับผมโคตรแรงบอกเลยไม่ต้องใส่หรอกตัดเลือดอะ ใส่ทำไมตัดเลือดอะ ยิงที ตุ๊บ โคตรแรงครับ บอกเลย ตัว damage มีหลายตัวครับแท้งอย่ามองข้ามเผ่าแท้งครับผมบ้านแตกไปแล้วครับ บ้านนี้ก็แตกนะฮะ ตัวผมเหลือเพียบเลยครับดูดิครับโคตรอึด ดูสิครับผล <coughs> โอ้ย ลิ้นพันไงดูสิครับผมนี่ครับ ความสามารถของเผ่าแท้งทุกคนจะไปบอกใครนะ ดูคลิปนี้แล้วนำไปจำและนำไปใช้ฮะจะได้เลิกเล่นบีกันสักที ดูครับผม เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยฮะ นี่เป็นการไต่แรงชิวๆของผมเองนะครับดูสิครับผมเผ่าบีทเผ่าเนี่ยฟอร์เรนเผ่า assassin ยังต้องกราบให้กับเผ่าแท้งผม ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์ combo อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ